สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field อีกครั้งนะครับ เป็นไงกันบ้างอาทิตย์นี้ วันนี้นะครับจะมาคุยกับดราม่าของ อิซัค และก็หลังเกมกับสเปอร์แล้วก็การซื้อขายนิดๆหน่อยๆนะครับ เริ่มต้นที่ประเด็นใหญ่ที่คุยกันไม่หยุดตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ AlexanderIsak ที่จะได้ใส่เสื้อแข่งของเราอีกไหม ไม่ใช่แค่เสื้อแข่งนะครับ แค่เสื้อซ้อมเนี่ยยังน่าห่วงเลยตอนเนี้ย มีข่าวจากเครกโฮปนะครับที่ไปคุยกับเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเขาพูดแรงและชัดเจนว่าคุณเนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองให้คู่ควรกับการซ้อมกับเรานะครับ เราคือนิวคาสเซิลยูไนเต็ด นักเตะมีหน้าที่ ที่เป็นส่วนหนึ่งของทีม คุณควรต้องประพฤติตัวให้ถูกต้อง เราจะทำให้แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยทำแบบนั้น ไม่มีใครทำตัวแย่แล้วคิดว่าจะซ้อมกับทีมตามปกติได้ โอ้โห นี่แรงใช้ได้เลยนะครับ เอ็ดดี้ฮาวออกโรงปกป้องสโมสรและปกป้องทีม และตัวเขาเองแบบเต็มที่ คำพูดนี้นะครับตีความหมายไม่ยากเลย ก็คือสโมสรออกมาแสดงชัดเจนว่าอิซัคเนี่ยประพฤติตัวไม่เหมาะสม หลังเกมกับสเปอร์นะครับเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็ถูกถามว่าอิซัคเนี่ยจะกลับมาซ้อมได้ไหม เขาบอกว่าคาดหวังให้นักเตะซ้อมตามปกติ หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่พอพูดต่อยาวๆเนี่ยก็เหมือนว่า ส่งสารรุนแรงกลับไปยังอิซัคและทุกคนในห้องแต่งตัวว่าเราไม่ใช่ของเล่นของใครนะครับ และผมเนี่ยนะครับหลังจากได้ยินสิ่งนั้นเนี่ยก็สะใจแทนแฟนบอลจริงๆ แล้วสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรต่อนะครับ ทีมกำลังบินกลับไทน์ไซด์คืนนี้ถึงนิวคาสเซิลแล้ว ได้พัก 2 วันก่อนจะมารายงานตัวซ้อม ขณะนี้แซกก็กลับมาอังกฤษหลังไปโผล่ที่เซนต์เซบาสเตียนนะครับ แบบเออโดยไม่บอกใครเอ็ดดี้ฮาวนะครับก็ confirm เลยว่าสโมสรเนี่ยไม่รู้เรื่องนั้นแหละจริงๆ การกระทำที่แย่ๆขัดใครสนใจรายละเอียดนะครับ ก็ไปหาดูกันได้ ส่วนตัวผมเนี่ยตอนแรกก็ ข่าวย้ายทีมเนี่ยที่แซกต้องการเนี่ยก็ปกติเป็นของธรรมดาของนักบอลอยู่แล้ว แต่ช่วงหลังๆเนี่ยการกระทำอะไรมันเริ่มแปลกๆ โดยงานไปซ้อมเดียวบอกเลยแต่บอกเลยครับว่าไอ้พวกทำตัวแบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะดับแทบทุกตัวระยะในระยะยาวนะครับ ก็รอดูกันต่อไปว่าจะจบกันยังไง แล้วถ้าอิซัคนะครับจะกลับมาซ้อมวันพุธเนี่ยเขาคงโผล่มาพร้อมกระเป๋าแล้วเดินลงสนามไม่ได้ง่ายๆ ต้องเคลียร์ใจกับผู้จัดการทีมก่อน อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวก็ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยทั้งที่สโมสรเนี่ย ช่วยดันเขาขึ้นมาจากเรอัลโซเซียดาดขึ้นมาจนทำให้ลิเวอร์พูลกล้ายื่นข้อเสนอเป็นสถิติของอังกฤษ100 กว่าล้านปอนด์นะครับ แล้วยังจะมาเพิ่มให้อีกเนี่ย จะว่าไปถ้าไม่มีการซ้อม มีโค้ชการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมอย่างแจคอบเมอร์ฟี่หรือแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยเขาก็คงไม่โดนประมูลค่า ในราคาระดับนี้หรอกครับก็เคารพกันหน่อยนึงเป็นสิ่งที่เหมือนว่าเอ็ดดี้ฮาวกำลังสื่อในตอนนี้นะครับคำถามก็คือตอนนี้อิซัคมีทางกลับมาไหมตอนนี้นะครับสโมสรเดินหน้าล่าเบนจามินเชสโกอย่างจริงจังอย่างที่เรารู้กันนะครับก็ชัดว่าพวกเราเนี่ยก็พร้อมปล่อยอิซัคถ้ามีข้อเสนอมาถึงแต่ถ้าเชสโกปฏิเสธหรือหาตัวแทนไม่ได้เนี่ยอิซัคก็อาจจะต้องอยู่ต่อและก็ต้องซ่อมสะพานที่เขาเผาไปเองนะครับ และอาจจะต่อสัญญาพร้อมกับเงื่อนไขย้ายปีหน้าทุกอย่างเนี่ยก็ยังเปิดกว้างอยู่ส่วนความเคลื่อนไหวของเซสโก้นะครับนาทีเนี่ยผมพูดได้อย่างหนึ่งว่ายังไม่มีข่าวว่าเขาจะเลือกเราหรือแมนยูไนเต็ดข้อตกลงกับไลป์ซิกเนี่ยคงไม่ยากปัญหาคือเจ้าตัวอยากอะไรมากกว่าถ้าเชสโก้บอกไม่เนี่ยก็ต้องมองหาเป้าหมายอื่นบางทีอาจจะถึงขั้นต้องดึงอีแซกกลับมาใช้ต่อให้เจ้าตัวเนี่ยต้องรับปากว่าปีหน้าเนี่ย จะไปแทนนะครับแล้วก็ต้องเต็มที่กับฤดูกาลนี้กลับมาที่เกมสเปอร์กันก่อนนะครับก็ต้องชมว่าพวกเราเนี่ยเล่นดีขึ้นมากหลังเสียประตูแรกแผงกลางช่วงนาที15แรกเนี่ยหลวมๆเจอสเปอร์บุกทะลุง่ายบรูโน่กับไมลี่เนี่ยก็ยังจับจังหวะไม่ติดเลยโดนนำจากลูกยิงของเบรนแดนจอห์นสันนะครับแถมนิกโป๊ปเนี่ยน่าจะเซฟได้ดีกว่านี้แต่หลังจากนั้นเนี่ยรูปเกมเริ่มเข้าที่ประตูตีเสมอของฮาวิบานเนี่ย ก็งามหยดย้อยนะครับเริ่มจากฟาเบนชาต่อบอลให้กับบรูโน่โจลินตันจนไปถึงแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยแล้วบานก็ตัดเข้าไป ขวายิงเสียบเสาแรกเป็นสัญลักษณ์ trademark ของเขาเป๊ะพอครึ่งหลังเกมเหนื่อยๆหน่อยนะครับประเด็นใหญ่ก็คือซอนฮงมินเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกกลายเป็นโมเมนต์อบอุ่นเพราะแฟนเราเนี่ย ทุกคนลุกปรบมือให้หนึ่งในนักเตะที่ใครก็รักนะครับส่วนกอร์ดอนเนี่ยวันเนี้ยเล่นหน้าเป้าได้ดีที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาเลยไม่มีใครอยากให้เขานะครับยืนตรงนั้นทั้งฤดูกาลแน่นอนแต่ใจสู้วิ่งไล่ไล่บุกจบสกอร์สวยๆเนี่ยลูกนึงแต่ก็ล้ำหน้าไปบรูโน่นะครับก็ยกระดับหลังต้นเกมมาดีขึ้นหลังจากแกว่งๆไปเนี่ยเชื่อมจังหวะกับโจลินตันได้ดีแล้วก็ไมลี่นะครับก็เล่นดีก็แต่ก็คงต้องเก็บเลเวลไปเรื่อยๆเพราะก็ยังเด็กอยู่นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยแดนกลางก็ยังขาดซานดูโทนาลีที่ไม่ได้ลงเพราะจัดโปรแกรมให้พักตอนนี้จากกองกลาง6คนนะครับก็เหลือใช้งาน4คนเนี่ยก็ต้องเสริมแน่นอนดูแล้วเนี่ยส่วนกองหน้านะครับถ้าไม่มีแซกเนี่ยก็ต้องหาตัวเป้าใหม่จะฝากกอร์ดอนเนี่ยไม่ได้แน่นอนสถิติปีก่อนนะครับเขายิงกองหน้าให้เราเนี่ย4นัดเนี่ยเราไม่ชนะเลยหลังบ้านเองนะครับก็ยังต้องการเซนเตอร์แบ็กเพิ่มส่วนบนแมนเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมตอนนี้นะครับเราก็โฟกัสกันที่กองหน้าโยฮันวิซ่านะครับเป็นเป้าหมายเสริมถ้าพลาดเชสโก้เนี่ยก็มี option อย่างโอลิวัตกินนิโคลัสแจ็กสันฮางฮิซานรวมถึงข่าวใหม่นะครับก็คือกอนซาโลรามอสของเปเชค่าตัวราว50ล้านปอนด์เนี่ยน้อยกว่า การล่าเชสโก้ 20 ล้านเขาอยู่ใน list นะครับ แต่ลำดับไหนเนี่ยก็คงต้องรอดูข่าวอื่นๆนะครับก็โจวิลล็อกก็ยังพักเจ็บ 4-6 สัปดาห์ทำให้แดนกลางเนี่ยน่าเป็นห่วง แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องเคลียร์อนาคตอีแซคถ้าลิเวอร์พูลนะครับยิ่งข้อเสนอโหดพอเนี่ยเราคงปล่อย แต่ถ้าไม่ได้ตัวแทนเนี่ยก็อาจจะต้องง้อให้เขายืนกองหน้าให้เราต่อไปและเอ็ดดี ฮาวก็เคยทำได้สำเร็จมาก่อนแล้วเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับท้ายสุดเนี่ยขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันตลอด แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ติดตามฝากกดให้ด้วยนะครับ ช่องนี้จะได้โตขึ้นเรื่อยๆ ผมยังมือใหม่ YouTube ไว้เจอกันนะครับ แล้วก็มีอะไรก็ฝากคุยกันไว้ได้ข้างใต้นี้เลย แล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ ไปแล้วครับ ฟิว.